ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ้านเฮาจ้าข้าวปุ้นแม่ผู้ใหญ่จ้า
ของมักเอ่อ ของมักผู้ใหญ่มน
บ่
แม่นบ่พยามนมาว่ากันอยู่ดอกมากันอื่นข่อยว่า
สวัสดีค่ะ
หวยหวยหวย
แม่นบ่
อืมหวย
พ่อใหญ่
เออ
หิ้วอะไรมาคะ
ขึ้นไปไกลแล้ว
หิ้วอะไรมาคะ
น้ำจีนใส่แมสแน่คุณยาย
ใช่แม่แม่ มาดาม
อืม
ลงลงลงนะครับ ยกยกก่อนยกก่อนเดี๋ยวมีธุระอยู่
พ่อใหญ่เราก็จะแนะนำชาวบ้านนะคะ ใส่แมสโจ้ก็ไม่ใส่
โจโจใส่แมสหน่อย
บอกหน่อย ใส่แมส
ไม่ได้ไหม
ชิดก็ไม่ใส่
มีอยู่
ตามก็ไม่ใส่
เอ้าค่อยก็ลืม เดี๋ยวค่อยใส่ก่อน ใส่แมส
เออใส่ไหนก็ดีใส่หั่นละ
ได้กินขนมจีนละ
ผู้อื่นมันใส่เบิดแล้ว
ย่าชี้หวัดดี
จ้า
ให้ผู้อื่นใส่ซะว่าติ
เออให้ผู้อื่นมันใส่ซะ
นี่บอนี่บอ
จ้า มันบ่มีมองข่าวละจ้า
มาเบิ่งเรื่องข้าวปุ้นดีกว่าเนาะเฮา
จ้า ก็มาดูนะคะขนมจีนนะคะขนมจีน
เอามา พ่อผู้ใหญ่เอามาส่ง
แล้วก็มีอันนั้นด้วยนะข้าวเหนียวนะอยู่นู่นนะเบนเอ้ย
จักกิโลเหรอครับ
สามสิบ
สาม
เลี้ยงตอนไหนเนี่ย
สามสิบโล
เลี้ยงตอนไหน
ขนมจีนสามสิบโล
ไปหาแม่ใส่ก่อน
เลี้ยงตอนไหน
รอทนายออกมาก่อนเนาะ
แต่แล้วถามเขาคุณแล้ว
ของพวกเรา
เออ
ค่ะของของคุณ
เปิดประทุนของเขา
ของคุณของคุณทนายจ้าให้ท่านนั่นก็เสร็จแล้วแล้วก็ออกมา
อันนี้อันนี้ของของทนายป่ะครับ
ทีมก็จะ
จ้า
ประมาณนั้นนะ
ประมาณสามสิบโลนะครับ
ของรูที
ของนี่แหละของ
ก็
ยูทีน
ยานะครับ
อ๋อของรูทีน
รูทีนแซดของรูทีนแซด
แน่คือว่า
อาทนาย
ของรูทีนมาครับ
จ้าก็ทนทนายสั่ง
อ๋อของรูทีนนะครับบาย
อ๋อ
ค่ะ
มั่งมี
ของบายมั่งมีนะครับลุงทิน
หมายมั่งมี
หืม
รูทีนหมายมั่งมี
ผู้ใหญ่บ่ฮิตไปผู้ใหญ่บ้าน
ไปผู้ใหญ่
ไปวิ่งมาห้า
ไปวิ่งมาที่ไหน
ห้ากิโลเมตร
โอ้โห
ขาลาก
พุงพุงยุบไปเท่าไหร่
ขาลอยปานในสิทธิ์อีกแล้ว
คุณรอนุ
คุณแล่นหลายคุณแล่นหลาย
พุงพุง พุงยุบไป
ฮะ
แต่เราได้อยู่เขาสำรวจได้ผู้ใหญ่เขาจะรับเขานายเขาเที่ยวเขาไปซื้อเขามะม่วงนั้นเราจะนอนเราพักผ่อน
มะโมะ
ไปเล่นปลาในซีดอีกแล้ว เอาจนขาลอย
อืม ไปอันนั้นบอกไปที่ไป
ตลาด
อ๋อจ้ะถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องไปพักผ่อน
โทรศัพท์หลุดลงอย่างนี้แล้วเลย
อันนี้อีหยัง
จ้าหนม
คุณรถบางกอกๆคุณ
โอ้
ข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้น
ตะกร้าก็เป็น
ต้อง
ข้าวปุ้
ขอบคุณ
ต้องต้อง
นข้าวปุ้
นะครับ
ต้องตักดู
นจ้า
ขนมเส้นนะครับ
เนาะว่ามีอะไรเนาะ
ข้าวปุ้น
ขอบคุณขนมเส้นนะครับเออ
มีขนมจีนน้ำยา
ขนมจีน
ขนม
น้ำยาน้ำมาจังไหนคะย่าน้ำจีน
ขนมจีนบายมั่งมีเป็นบอแม่ผู้ใหญ่
จ้า
จ้า
ยังไม่มีใครคุยบ้างเถอะ
ไปบางมี
ยัง
อันนี้คือกับแก้ม
ก็บายกับบุมี่แหละครับ
ยายมั่งมี
น้ำยาอะไรเนี่ย
เลี้ยงนะครับก็ให้
น้ำยา
น้ำยาอะไร
น้องๆ
น้ำยากะทิ
เอ่อคุณเจ้าแถม
ได้เมนเดือนหกกะทิ
ทาน
ในนี้จะมีอะไรไหม
โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เช่นตีนไก่ลูกชิ้น
ว่ามีอะไรหรือเปล่า น่าจะมี
จะมี
ขอดำน้ำดูแป๊บหนึ่ง
ยัง
โอ้
โอ้ มีขาไก่ มีเลือด
รองเท้าค่ะรองเท้านะคะรองเท้าไก่ค่ะ
ตีนไก่ ตี
นี่
โหน่ากินมากกำลังยุ่ยเลย
แซ่บหลายนะคะ
รองเท้า เท้าเท้าไก่ค่ะจ้า
อืม
เอาของ
นะครับก็เป็น
ใคร ย่าบอก
น้ำยาขนมจีน มีตีนไก่ข้างในกำลังยุ่ยๆเลย
ใครใครเอาผู้ใหญ่ให้
แล้วก็มีเลือดไก่ด้วย
จ้า โอ้คคนที่สั่งใช่ไหม เขาที่สั่งใช่ไหม ที่เขาเอา อ๋อให้ทุกคน ค่ะขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ